สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับเราใน Pood Mai Keng Podcast และในวันนี้นะคะเราก็กลับมาเจอกันในซีรีส์ของ Movie Talk with พูดไม่เก่ง ซึ่ง แน่นอนว่าเรามาพูดคุยเกี่ยวกับหนังกันเนาะ ก็หนังที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ย มีชื่อว่า Outside the Wire สมรภูมินอกลวดหนาม ซึ่ง หนังเรื่องนี้นะคะจะเป็นหนังแอคชั่นไซไฟที่มาพร้อมกับฉากต่อสู้สุดมันเลย และมีประเด็นที่ชวนคิดเกี่ยวกับอนาคตของสงครามด้วย หนังเรื่องนี้นะคะจะพาเราไปสู่โลกปี 2036 ที่เทคโนโลยีนะคะ มีบทบาทสำคัญในสนามรบ จนทำให้เราเนี่ยเกิดคำถามว่า AI ฉลาดขึ้น มันจะเป็นเพื่อนหรือศัตรูของมนุษย์กันแน่ หนังเรื่องนี้นะคะก็ถูก ฉายในปี 2021 แต่ว่าเราเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินหรือว่าเพิ่งเคยเห็นหนังเรื่องนี้เหมือนกัน ซึ่งเราได้ รับชมทาง Netflix เนาะ แต่ที่น่าแปลกใจคือ ในหนังนะคะพูดถึงสงครามเกี่ยวกับรัสเซียยูเครนด้วย แต่ว่าหนังนะคะปล่อยออกมาในปี 2021 ใช่ไหม ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยมันยังเป็นช่วงของโควิดระบาดอยู่เลย เหมือนเป็นหนังที่มาก่อนกาลนะคะ ก็เลยทำให้แบบ Amazing มากว่า เฮ้ย หนังเรื่องนี้มันพูดถึง สิ่งที่จะเกิดในอนาคตได้แบบเป๊ะขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าใครชอบหนังแนวทหารแบบเทคโนโลยีล้ำๆ หรือว่าอยากรู้ว่า AI จะเปลี่ยนโฉมสงครามไปอย่างไรเนี่ย ก็สามารถรับชม Outside the Wire สมรภูมินอกลวดหนามได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมา รีวิวให้ท่านผู้ฟังได้ฟังก่อนเนาะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเนื้อหาคร่าวๆเป็นยังไง แล้วเราจะให้คะแนนหนังเรื่องนี้ยังไงนะคะ ก็ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ เรื่องราวเกิดขึ้นในอนาคตปี 2036 เมื่อสงครามถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำ กองทัพนะคะใช้โดรนติดอาวุธและหุ่นยนต์ทางทหารอัตโนมัติในการสู้รบ เพื่อที่จะลดความสูญเสียกำลังพลของมนุษย์ค่ะ ฮาร์ปส์นะคะ นักบินโดรนหนุ่มไฟแรงของกองทัพสหรัฐ ถูกส่งไปแนวหน้าในเขตสงครามของยูเครน หลังจากที่เขาตัดสินใจบางอย่างที่มันส่งผลกระทบต่อภารกิจในสนามรบ และทำให้เกิดการสูญเสีย ซึ่งขณะที่เขาเนี่ยคุ้นชินกับการควบคุมโดรนจากระยะไกล มันเป็นครั้งแรกค่ะที่เขาถูกส่งตัวไปในสงครามจริงๆ และเผชิญกับสงครามบนพื้นดินค่ะ เมื่อฮาร์ปนะคะไปถึงฐานทัพแล้ว เขาได้รับมอบหมายให้ทำงานร่วมกับลีโอ นายทหารระดับสูงที่มีความสามารถพิเศษ และเป็นอาวุธลับสุดยอดของกองทัพสหรัฐค่ะ ลีโอได้รับภารกิจสำคัญที่อาจจะส่งผลต่ออนาคตของสงคราม และต้องให้ฮาร์ปช่วยเหลือ ระหว่างทำภารกิจกับลีโอนะคะ ฮาร์ปก็เริ่มสังเกตว่าลีโอเนี่ยไม่เหมือนทหารทั่วไป เขามีความฉลาดมากกว่ามนุษย์ มีพละกำลังเหนือธรรมชาติ และสามารถคิดวิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างแม่นยำ ราวกับเครื่องจักร ทำให้ฮาร์ปนะคะตั้งคำถามเกี่ยวกับเทคโนโลยีสงคราม และบทบาทของมนุษย์ในโลกที่ทุกอย่างเนี่ยถูกควบคุมด้วย AI ขณะที่พวกเขานะคะเดินหน้าเข้าสู่เขตสงครามเนี่ยศัตรูรอบตัวก็เริ่มชัดเจนขึ้น แต่สิ่งที่อันตรายกว่าก็คือ ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการทำภารกิจครั้งนี้ ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของฮาร์ปไปได้ตลอดกาล และนี่ก็เป็นเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้นะคะ คือจริงๆแล้วเราอยากจะลงรายละเอียดมากกว่านี้ แต่ด้วยความที่หนังเรื่องนี้นะคะ มันมีปม ซึ่งถ้าลงรายละเอียดเยอะกว่านี้นะ มันอาจจะสปอยหน่อย ก็เลยคิดว่าเราขอไม่ลงรายละเอียดดีกว่าเนาะ ก็อาจจะพูดแบบคร่าวๆให้ฟังก่อนนะคะ และอยากให้ท่านผู้ฟังเนี่ยไปรับชมเองเลย ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงนักแสดงนำสองคนกันดีกว่าเนาะ คนแรกนะคะ แอนโทนี แม็กกี้ ซึ่งเป็นนักแสดงชาวอเมริกันที่หลายคนอาจจะรู้จักจากบทบาทแซมวิลสัน หรือฟอลคอนในจักรวาลมาเวล นอกจากที่เขาเป็นนักแสดงนำแล้วเนี่ย เขาก็ยังเป็นโปรดิวเซอร์ของหนังเรื่องนี้อีกด้วย ในเรื่องนี้นะคะ เขารับบทเป็นแอนดรอยด์ทหารสุดล้ำ ที่มีความสามารถเหนือมนุษย์ และเป็นอาวุธลับของกองทัพสหรัฐค่ะ ส่วนอีกคนนึงนะคะ ดัมสัน ไดริช เป็นนักแสดงชาวอังกฤษที่เป็นที่รู้จักจากซีรีส์อาชญากรรม Snowfall ในเรื่องนี้นะคะ เขารับบทเป็นนักบินโดรนหนุ่มไฟแรงที่เชื่อมั่นในเทคโนโลยี แต่ต้องเผชิญกับสงครามจริงๆค่ะ เป็นครั้งแรกบทบาทของเขาสะท้อนให้เห็นการเรียนรู้และการตั้งคำถามเกี่ยวกับ AI ในอนาคตและในสงครามค่ะ ก็นักแสดงนำสองคนก็เป็นดัมสัน ไอริช กับแอนโทนี แม็กกี้เนาะ ก็หลายๆคนอาจจะเคยรู้จักแล้ว ซึ่ง Outside the Wire เนี่ยก็เป็นหนังแอคชั่นไซไฟที่เต็มไปด้วยฉากต่อสู้ การไล่ล่าการทหาร และเทคโนโลยีสุดล้ำเลย นอกจากความมันหรือความสนุกแล้วเนี่ย หนังก็ยังตั้งคำถามเกี่ยวกับศีลธรรมในสงคราม การใช้ AI ในสนามรบ และบทบาทของมนุษย์ในโลกอนาคตด้วย ซึ่ง เราคิดว่าหนังเรื่องนี้นะคะ เป็นหนังที่ดีเรื่องนึงเลยเกี่ยวกับ เทคโนโลยีทางทหารเนาะ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีแบบหุ่นยนต์ทหารที่รับคำสั่งตามยศได้จริงๆหรือเปล่า หรือว่าหุ่นยนต์หรือว่า AI ที่แบบข้างนอกเหมือนคนจริงๆเลย แล้วสามารถทำภารกิจให้ประเทศนั้นๆได้อะไรแบบนี้ แต่คิดว่ามันเป็นไปได้ค่ะ ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะ ก็ทำให้เราเห็นมุมมองหลายๆมุมมองเกี่ยวกับหุ่นยนต์ AI และมนุษย์ มันอาจจะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เรื่องราวของหนังในเรื่องนี้นะคะ ก็ถึงแม้ว่ามันจะดูแอคชั่นมากๆ ดูมันมากๆ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันทำให้เราเห็นความเป็นอีโก้ของตัวพระเอกด้วย ตัวพระเอกก็คือ ฮาร์ปส์นั่นเอง ฮาร์ปส์นะคะ จริงๆแล้วอย่างที่เราบอกไปเขาเป็นทหารบินโดรนเนาะ แต่เขาเนี่ยตัดสินใจบางอย่างที่มันผิดพลาดมากๆ มันเกิดจากความอีโก้ของเขา ความมั่นใจมากๆของเขา เขาไม่รับฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชา และเราคิดว่ามันดีแค่ไหนแล้วที่เขายังมีชีวิตรอดเนาะ ซึ่งในเรื่องนะคะ ฮาร์ปส์นะคะ ก็เป็นทหารที่ไม่เคยออกรบจริงๆ แต่ว่าก็เมื่อตัดสินใจผิดพลาดเนาะ ทำงานพลาดก็ถูกส่งไปอยู่กับลีโอ พออยู่กับลีโอเนี่ย เราแอบผิดหวังนิดนึงตรงที่ว่า เมื่อฮาร์ปส์นะคะเป็นทหาร ดูกำยำเลย คือโดนฝึกทหารมาแต่ไม่เคยออกรบจริงๆ แต่ว่าพอไปทำภารกิจกับลีโอเนี่ย เขาดูกลัวมาก กลัวจนไม่เหมือนว่าเขาเป็นทหาร และ skill การต่อสู้เนี่ย ไม่ได้แบบเหมือนทหารเลย เราก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมฮาร์ปส์ถึงดูแบบไม่เก่งเลยอะไรแบบนี้เนาะ ส่วนอีกเรื่องที่เรารู้สึกไม่ค่อยประทับใจก็คือ เส้นเรื่องหลักที่มันค่อนข้างแอบงงนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันมีหลายพรรคหลายพวกเนาะ แล้วก็ถ้าใครจะดูเนี่ย เราขอแนะนำว่าให้ตั้งใจดูให้ดีๆ เพราะว่าถ้าเราไม่ตั้งใจดูเนี่ยมันอาจจะงงได้นะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ตัวหนังตัวภาพเนี่ย เรารู้สึกว่าสนุกเลยค่ะ ก็ถ้าใครชอบหนังแอคชั่นไซไฟเนี่ย ก็แนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ แต่ถามว่าจะไปทางแนวแอคชั่นหรือไซไฟมากกว่ากัน เราคิดว่าเป็นทางแอคชั่นมากกว่า อาจจะไซไฟไม่ได้แบบไซไฟจนเวอร์อะไรขนาดนั้น แต่ก็มีไซไฟอยู่พอสมควรเนาะ ก็ถ้าให้คะแนนหนังเรื่องนี้นะคะ เราให้ 4 เต็ม 5 เพราะว่าหักเรื่องความสามารถของพระเอกไปที่อาจจะดูบื้อๆนิดนึงกับเส้นเรื่องหลักที่ค่อนข้างตัวละครเยอะพรรคพวกเยอะอาจจะทำให้เราจำไม่ได้แล้วก็งง หรืออาจจะเป็นแค่เราคนเดียวเนาะ เราไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ถ้าใครชอบหนังแนวนี้เนี่ย ก็สามารถไปรับชมได้ทาง Netflix นะคะ จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามีทางอื่นอีกไหม แต่ว่าเรารับชมทาง Netflix เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เพิ่งเข้าเลยทาง Netflix นะ ก็สามารถไปรับชมได้นะคะ ก็พอดแคสต์ Pood Mai Keng Movie Talk นะคะ ในวันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ ก็หวังว่าการรีวิวหนังครั้งนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนเนาะที่อยากดูหนังเรื่องนี้ แล้วก็มาหาข้อมูลก่อน ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ยังติดตามเราอยู่ และไว้เจอกันในโอกาสหน้ากับหนังเรื่องใหม่ที่เราจะนำมารีวิวนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ